นี่นะคะทุกคน นี่ บ่อกุ้งนะคะ นี่เป็นไงล่ะ บ่อกุ้ง นี่ดูบรรยากาศ บรรยากาศการเลี้ยงกุ้ง นี่ บรรยากาศกุ้งยามเย็นนะคะ ดีไหมดี นี่ เห็นไหมเห็นไหมกุ้งหรือปลา อ้าว ปลานี่นา นี่ นี่ นี่